อัลติสปี 20 อยู่ไหมครับ 1.6 รุ่น G คันนี้ซื้อได้ครับ ไมล์แค่แสนต้น 499,000 ฟรีดาวน์นะผ่อนแค่ 8,500 ตลอดสัญญา แล้วผมเช็คให้พี่ๆละเอียดแล้วนะ ทุกซอกทุกมุม คุณดูจบคุณตัดสินใจได้เลย เบาะแน่นมาก เบาะตึงมากครับ เป็นรถผู้บริหาร หมดสัญญาประวัติศูนย์ครับ เบาะหลังก็แน่นๆ ตึงๆ แอร์หลังมีให้แล้วนะคันนี้กระจกเดิมรอบคัน รถโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ใครสนใจ New Altis นะครับปี 20 คันนี้เอาไปไม่ผิดหวังนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,500 รีวิวให้ละเอียดครับ สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะ วันนี้ผมมาที่โกดัง 3 ครับ มีอัลติสนะเข้ามาใหม่แล้วก็ปรับสภาพนะใกล้เสร็จแล้วยังไม่เสร็จนะ แต่ใกล้เสร็จแล้วนะอีกหนึ่งคันครับใครรอ New Altis ปี 20 ไมล์แสนต้นนะผ่อนแค่ 8,500 ครับ 499,000 คันนี้เอาไปใช้งานต่อไม่ผิดหวังนะกระจกเดิมแท้รอบคันครับ ยางปี 24 นะ ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ เป็นรถหน่วยงานครับ หมดสัญญาประวัติศูนย์ไมล์ประมาณ120,000นะ ไมล์แสนต้นนะครับ คันนี้ ไม่ผิดหวังนะรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะที่ปรับสภาพใกล้เสร็จแล้วทะเบียน 6174 นะแล้วก็ทุกคันนะครับของเพชรยนต์นะเราตรวจรถให้ 215 จุดโดยบริษัทชิคนะบริษัทตรวจรถมาตรฐานเยอรมันนะ215 จุดจะมี body ภายนอก ห้องโดยสารภายในนะครับ ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับก็โครงสร้างหลักด้วยนะ เช็คละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือ 2 อย่างมืออาชีพมานะครับผมคัดรถสวยคัดเกรด A ให้พี่ๆแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้นแค่ 2.39 ครับ ใครสนใจนะลดดอกเบี้ยต่ำที่สุดในประเทศแล้วสำหรับมือ 2 นะ ดอกเบี้ยนี่ผมเรียกได้ว่าชนป้ายแดงเลยอะนะเริ่มต้นครับ 4 ปี 2.39 5 ปี 2.69 เอง 6 ปี 3.69 7 ปี 4.49 ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะ อย่างคันเนี้ยปี 20 เนี่ยราคาประเมินไฟแนนซ์ประมาณ 500,000 กับอีก 70,000 นะ เราขายแค่ 499 อ่ะนะครับ เราขายถูกราคาประเมินของแบงก์อ่ะของไฟแนนซ์ถึงประมาณ 80,000 บาทเลยนะคันนี้รถสวยน่าใช้ได้ไปไม่ผิดหวังครับ New Altis 1.6 รุ่น G นะปี 20 นะเบาะดำคอนโซลดำเรียบร้อยนะไมล์ประมาณ 120,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,500 นะมาเริ่มต้นรีวิวครับด้านหน้าโคมไฟนะโฉมนี้โฉมแรกได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะแล้วก็มีไฟ daylight ครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะครับกระจังหน้าครับเป็นโครเมียม 2 เส้นทรงสปอร์ตเลยโฉมนี้น่าใช้เพราะอะไรมันเป็น TNGA โฉมแรกนะยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นเป็นแพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota ครับนะแล้วก็โฉมนี้มีแอร์หลังแล้ว ระบบความปลอดภัยก็ Airbag 7 ใบนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าเหมือนกับการลื่นไถลอะไรเงี้ยให้นะครับรวมถึงนะมีแอร์หลังนะเบาะก็เป็นเบาะแบบนุ่มๆแล้วเป็นเบาะเหมือนกับแคมรี่โฉมก่อนหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็ช่วงล่างเป็นปีกนกคู่ double wishbone ขับไปไหนเจอทางขรุขระนุ่มๆนะแล้วก็คันนี้นะครับไฟเป็นโปรเจคเตอร์โฉมแรกของเครื่อง1,600นะเอาติดเครื่อง1,600เนี่ยไฟปกติจะเป็น multi-reflector นะอันนี้เป็นโปรเจคเตอร์โฉมแรกสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆนะครับรับประกันไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน กระจกของเดิม นะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวได้เป็น acoustic glass นะครับลดเสียงรบกวนภายนอกนะได้ดียิ่งขึ้นนะกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถครับมีเป็นสีดำคาดกลางนะแล้วก็ตัวนี้ครับโป่งซุ้มล้อนะไม่มีรอยเบียดนะไม่มีรอยบุบใดๆนะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทล้อแม็ก16 นิ้วครับได้ยาง Firestone ปี 24 โอ้ใช้งานต่อยาวๆอ่ะ3 ปีมีนะครับขอสลับทุกหมื่นโลอ่ะ กระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวครับสันเหลี่ยมคมฝั่งนี้สวยๆเลยนะครับผมยืนห่างออกมาสัก 2-3 เมตรนะให้คุณดูนะสันเหลี่ยมคมด้านประตูด้านซุ้มล้อนะครับเงาๆแบบนี้นะไม่มีรอยลักยิ้มเป็นรถหน่วยงานนะครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าพวกนี้เช็คศูนย์ทุกหมื่นโลหมื่นโลเรียกเข้าศูนย์หมื่นโลเรียกเข้าศูนย์ดังนั้น maintenance ดีตามรอบทุกระยะนะครับมาดูด้านท้ายกันด้านท้ายนะครับไฟได้เป็น LED นะ ตรงนี้เป็น texture ที่แบบ ดูมีมิติหน่อยนะเป็นโครเมียมที่เป็นสีออกด้านครับลากยาวซ้ายไปขวาแบบนี้นะแล้วก็ด้านหลังครับกันชนสีเดียวกับตัวรถด้านบนนะเป็นทรงสปอร์ตนะคล้ายๆมีสปอยเลอร์แต่ไม่มีแบบนี้นะครับแล้วก็ฝาท้ายครับเปิดแบบตัวล็อกไฟฟ้านะฝาท้ายเปิดได้3จุดครับตัวล็อกไฟฟ้าตรงนี้นะแล้วก็กดค้างที่รีโมทและดึงสลักในตัวรถนะครับเดี๋ยวมาเช็คโครงสร้างทางด้านท้ายกันนี่ไฟของเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวไทยโคอิโตะครับซีลสองฝั่งฝั่งนี้เรียบๆสปอตเมนอาร์คอยู่ครบหัวน็อตนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไขขยับใดๆนะกระจกเดิมแท้รอบคันโครงสร้างเดิมสปอตเมนอาร์คเดิมนะครับด้านหลังสะอาดมากคุณดูนะอันนี้คือยังปรับสภาพไม่เสร็จนะจอดโกดัง3แบบนี้นะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จแต่ใกล้แล้วนะครับแต่คันนี้ผมว่าเอาไปใช้งานต่อคุ้มนะครับสภาพเดิมกระจกเดิมนะด้านหลังครับโครงสร้างทางด้านหลังไม่มีร่องรอยการชนหนักไม่มีรอยการทำสีใหม่ถ้าคุณเปิดมาเจอด้านหลังตรงเนี้ยแล้วคุณเจอมันพ่นเทาดำนะหรือดำนะคุณรู้เลยมันชนท้ายมานะครับแล้วก็ตรงเนี้ย ล้อแม็กนะได้เป็นล้อสำรองได้เป็นล้อแม็กนี่ตาโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะโลโก้โตโยต้าโลโก้ไทยแลนด์เนี่ยนะครับแล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะครับไม่มีรอยออกไม่มีรอยทำใหม่นะครับสภาพดีครับคันนี้นะเครื่องมือแม่แรงโฉมนี้เขาเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะดูแลรักษาง่ายมันเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับใครสนใจนะครับ New Altis สักคันอยากได้เบาะดำอยากได้คอนโซลดำคุณมาจัดปี 20 คันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังฝั่งนี้ครับโป่งซุ้มล้อแนบพิสนิทนะแล้วก็ล้อแม็กนะ16 นิ้วนะครับรถสวยน่าใช้ครับเผื่อใครสนใจ New Altis สักคันครับปี 20 คันนี้นะฟรีดาวผ่อนอยู่คันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 499,000 บาทเองมาไปรับชมภายในกันนะครับเมื่อกี้เราดูบอดี้ภายนอกนะแล้วก็ดูฝาท้ายไปแล้วเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่านี่ภายในเบาะดำคอนโซลดำนะครับตรงนี้ก็เป็นบุนุ่มหมดนะครับกระจกเป็นออโต้ทุกบานบุนุ่มบุนุ่มนะครับข้างหน้าตรงนี้ก็บุนุ่มหมดแล้วนะครับคอนโซลบุนุ่มหมดและได้เบาะสีดำนะครับเป็นเบาะแบบ bucket seat ครับโอบอุ้มสรีระผิวสัมผัสแบบ soft touch มีรูระบายอากาศแบบนี้นะครับเวลาเจอความเย็นหรือความร้อนมันก็จะคลายได้เร็วขึ้นนะครับเผื่อใครสนใจนะครับอัลติสปี 20 นะคันนี้นะครับเนี่ยที่บอกว่ายังจอดตรงนี้อยู่เขารอแก้ไขนะหุ้มหนังพวงมาลัยใหม่มีเป็นรอยหน่อยแบบนี้นะครับเดี๋ยวปรับสภาพให้นะครับขายรถเป็นพร้อมใช้นะครับและทุกคันนะครับคัดเกรด A ให้แล้วรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่นะตรวจรถให้ครับแล้วผมดูรถเองด้วยนะผมเช็คให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมี บริษัทตรวจรถนอกมาตรวจให้อีก 215 จุด ออกใบ cer ใบการันตีให้ ไมล์แท้ไมล์เดิมครับ 127 นะเอา กล้องสะท้อนนิดนึงอ่ะคุณเห็นไหมเลขไมล์127 นะครับ 127,000 ปี 20 ครับพวงมาลัย multifunction เลยครับ แอร์ปรับดิจิตอลกด auto แบบนี้ เขาจะเพิ่มแรงลมนะ ให้มันแบบเท่ากันกับอุณหภูมิที่เราเซตไว้อะแล้วเดี๋ยวพอมันเย็นครบแล้ว เดี๋ยวมันก็ถอยลงไปเอง เปิดปิดแอร์หลังได้นะ ไล่ฝ้าหน้าหลังตรงนี้ นะเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะครับวิทยุเดิมๆนะครับแล้วก็ คุณสามารถเชื่อมต่อฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ฟังเพลงผ่าน YouTube อะไรแบบนี้ได้เลยนะครับหัวเกียร์ครับเป็นแบบตัวเกียร์นะเป็นเกียร์แบบ Super CVT-i ครับ7 speed นะครับมีคำว่า I ขึ้นมาแบบนี้นะมันเส้นตรงแล้วนะ change แบบ Feel Shiftronic บวกลบแบบนี้นะครับขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้ ที่ใส่ของกระจุกกระจิกมีการลื่นไถลมีนะกุญแจนะครับเป็นแบบเขาเรียกว่า multi เป็นแบบ keyless นะครับนี่มีกดค้างเปิดท้ายได้ตามที่บอกเนาะนะครับเบาะข้างแน่นตึงสภาพดีครับคันนี้ใครอยากได้ New Altis ปี 20 ครับไม่ผิดหวังอะคันนี้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้าครับเสา A เข่าคนขับนะบุนุ่มหมดแล้วสีดำนะเบาะดำคอนโซลดำผมรู้ครับพี่ๆชอบกันนะเบาะดำคอนโซลดำกระจกก็เป็น all auto ทุกบานนะครับถ้าเป็นตัวเก่าอ่ะจะด้านแค่คนขับเนาะที่มันเป็น auto แต่เนี้ยมันได้ auto ทุกบานผมเปิดด้านหลังให้ดูนี่ผมกดลงทีเดียวนะครับมันก็เป็น auto แล้วนะครับก็จะเพิ่มมานะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่จุดเด่นเลยที่คนเขาเล่นโฉมนี้กันอ่ะช่วงล่างนะครับปีกนกคู่ครับช่วงล่างเดียวกับพวกแคมรี่อ่ะนะเป็น double wishbone แบบพวกแคมรี่เอามาใช้แล้วนะแล้วก็เบาะมันนุ่มขึ้นแอร์หลังมีแล้วนี่ นะครับแอร์หลังมีให้แล้วนะแล้วก็เบาะสะอาดมากคันนี้นะครับใครอยากได้ New Altis ปี 20 ครับเบาะสะอาดนะเบาะดำคอนโซลดำนะครับดูแล้วสางง่ายนะเราได้ปีค่อนข้างจะใหม่อยู่นะปี 20 ครับป้ายแดงออกมานู่นนะเกือบ 900,000 นะตอนนี้ครับราคาอยู่แค่ 499 ไมล์120,000ฟรีดาวผ่อน 8,500 ตลอดสัญญานี่เบาะดำคอนโซลดำดูไปมันดูดีเนาะดูรักษาง่ายดูทำความสะอาดง่ายครับด้านบนพรมสักหลาดไม่มีรอยเยอะไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันนะครับเยิมเฉยนะต้องขออภัยนะครับตรงนี้นะครับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้แอร์หลังมีเปิดปิดได้เราสามารถเปิดปิดจากตรงนี้เองนะครับหรือจะเปิดปิดจากปุ่มด้านหน้าก็ได้นะแอร์แบ็กหลังมีซ้ายมีขวานะครับ คันนี้รถสวยเลยนะใครอยากได้อัลติสครับปี 20 นะคันนี้สภาพดีสภาพกริปครับสนใจทักมาหาผมได้โดยตรงนะ065 951 3374 Line @pek152 นี่เปิดไฟให้ดูเนาะไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับนะแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight นะครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนี่ผมไม่เปิดไฟให้ดู นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี daylight นะโปรเจคเตอร์มันดีกว่าอยู่แล้วนะมันดีกว่า multi-reflector ตรงที่มันเป็นลูกแก้วเนาะมันจะรวมแสงครับแล้วมันจะยิงเป็นเส้นตรงมันจะได้ระยะไกลได้ดีกว่านะตรงใกล้ก็สว่างไกลก็จะยาวกว่าพูดง่ายๆส่องได้ไกลกว่าประมาณนี้นะครับอ่ะใครสนใจนะครับอัลติสปี 10 499 ครับผ่อน 8,500 กุญแจ keyless เรียบร้อยมาเดี๋ยวพาเช็คโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถครับหัวน็อตเดิมๆนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยสนิมใดๆครับด้านบนและด้านล่างแบบนี้ สภาพเดิมเลยนะ ไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับนะผมถ่ายให้ดูละเอียดแล้วนะครับ ดูจบคุณตัดสินใจได้เลยนะครับคันนี้รับประกันเลยว่าอยู่ไม่นาน ต้องบอกงี้ครับ ปี 20 มันทยอยเข้ามานะ อาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยเข้ามา4คันเลยนะ2อาทิตย์เนี่ยเข้ามา4คัน ติดจองไปหมดแล้วนะ3คันนะครับเหลือคันนี้นะเผื่อใครสนใจนะครับ New Altis ปี 20 ครับ คันนี้ซื้อได้นะ กระจกเดิมรอบคันนะครับเบาะดำคอนโซลดำนะครับ ยางปี 24 แล้วเรียบร้อยนะครับรถสวยน่าใช้รอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบนะครับสปอตเมนอาร์คไล่เรียงกันไปครบๆนะ แกะให้ดูโครงสร้างของตัวรถครับนะคุณดูจบคุณตัดสินใจได้เลยนะเพราะผมแกะเช็คให้ละเอียดแล้ว คุณมาดูเองคุณดูไม่พ้นผลอ่ะนะดูประมาณนี้นะครับ ผม ไปเรียนตรวจรถมานะครับประมาณสักเกือบ3 ปีแล้วนะครับมีใบ cer ครับมีเอกสารการันตี แล้วผมอยู่กับรถนะ <coughs> ผมยกตัวอย่างฝาท้ายอะไรแบบเนี้ย ผมเปิดนะ ผมก็รู้แล้วว่าไหนเดิมไม่เดิมนะ ผมบอกเลยนะครับเพราะว่าเปิดมาเป็นพันคันแล้วอะนะครับนี่สปอตเมนอาร์คนะครับแล้วก็ตัวหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบ ตรงนี้ต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้นะครับ เหล็กเป็นสีดำเขาชุบสีพื้นคือสีนี้นะครับแล้ว robot เขาคีบ แล้วเขาไปชุบในเบาะสีมันเลยมีรอยหนีบอยู่แบบนี้นะครับไม่ใช่แบบว่ารอยเฮ้ยเว้นไว้ทำไมอ่ะต้องมีนะครับถ้าคุณเจออัลติสน่ะแล้วคุณเจอไม่มีเนี่ยคือไม่เดิมนะครับนี่สปอตเมนอาร์คหลังโครงหลังคาครับสภาพดีไม่มีรอยบุบใดๆนะครับอยากได้ New Altis ครับถ้าโจทย์คุณคือโครงสร้างเดิมครับกระจกเดิมรอบคันเบาะดำคอนโซลดำไมล์แสนต้น จัดคันนี้ผ่อน 8,500นะครับซื้อได้นะครับไม่ผิดหวังมาดูตรงนี้หัวน็อตครับฝั่งนี้คมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยะบนล่าง นะไม่มีรอยสนิมใดๆแผ่นเพลทครับของเดิมของแท้ November ปี 20 นี่ นะถ่ายจ่อๆนะครับให้ดูแบบนี้นะครับดูละเอียดแล้วนะครับดูจบคุณตัดสินใจได้เลยนะเราต้องบอกงี้ครับ ของถ้าคุณหาถูกที่สุดอะนะคุณหาเพชรยนต์ไม่ได้นะเพราะว่าเพชรยนต์เรา rate กลางๆนะครับมีแพงกว่าเรามามีไหมมีนะครับมีถูกกว่าเรามีไหมมี แต่ถ้าคุณอยากได้คุณภาพครับคัดเกรด A คัดรถให้แล้วนะเอาไปใช้งานต่อหลัก 10 ปี หลัก 15 ปี แบบสบายใจคุณมาซื้อที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 นะครับรีวิวละเอียดเป็นรายคันแบบนี้นะ ผมว่าพี่ๆชอบกันมาครับ เราดูข้างๆข้างหลังอะไรกันครบหมดแล้วนะเดี๋ยวผมพาพี่ๆดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคานหม้อน้ำหน้านะครับคานหม้อน้ำข้างนะครับ หรือ ฝากระโปรงนะเครื่องยนต์นะปกติไหมเพราะว่าอันนี้สตาร์ทให้ดูอยู่ด้วยนะผมสตาร์ทให้พี่ๆดูอยู่นะครับ มาดูด้านในกันนะเครื่องยนต์ครับ 1,600 ซีซี Dual VVTi นะครับ ประหยัดน้ำมัน 16.6 โลลิตร รองรับน้ำมัน E10 E85 91 95 ได้ครบเลยนะมาเช็คครับ นี่คานนะครับ คานหม้อน้ำข้าง ไม่มีรอยแกะขันไขนะครับ ไฟหน้านะครับไทโคอิโตะเดิมๆเลยนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆนะหัวน็อตฝาครับไม่มีรอยแกะใดๆนะครับ ไม่มีรอยแกะใดๆ ซอกแก้มก็เช่นเดียวกัน ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบครับ ซีลต่างๆนะครับรูระบายอากาศนะครับอยู่ครบนะติ๊กเกอร์คำเตือน 5 จุดครบเลย นะตรงนี้ครับไม่เก่าไปไม่ใหม่ไปนะ ถ้าคุณเจอใหม่ไปมันเปลี่ยนเปล่านะครับ2นะถ้าคุณเจอรอยขาดก็หนูกัดไหมระบบไฟอาจจะมีปัญหา อันนี้สภาพโอเค นะครับแล้วก็รูระบายอากาศอยู่ครบสติ๊กเกอร์ครบซีลข้างหน้าเรียบๆครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยย่นใดๆนะหัวน็อตเดิมครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะสภาพดีครับคันนี้นะเอาไปใช้เถอะครับไม่ผิดหวังนะปี 20 ปั๊ม 1L 1R ครบนะไฟหน้าโคอิโตะ ตรงนี้ไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆคานหม้อน้ำหน้านะครับไม่มีรอยขันถ้าปี 20 เนี่ยมันจะเป็นสีดำแบบนี้แล้วปี 19 ยังเป็นหัวน็อตสีออกเทาอยู่นะครับ <coughs> มีอัลติสนะครับปี 20 แบบนี้แหละนะครับใครสนใจทักมาได้นะสำหรับคันนี้นะครับ 499,000 นะครับรีวิวให้พี่ๆละเอียดแล้วนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ไมล์ 120,000นะครับสนใจคันนี้นะครับคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยนะกดเบอร์ครับ 0659513374 Line @pek152 นะก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะจะได้ไม่พลาดครับอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ